สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมนักเคนนะ และนี่คือ The Sims 4 นะครับ เอาละตอนนี้เราอยู่ในอาชีพผู้รอบรู้เทคโนโลยีนะ เดินทางมาถึงขั้นที่ 5 แล้วนะครับ เอาละอ่ะ มาเริ่มด้วยหน้าต่างการทำงานเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการโครงการนะ ได้ค่าแรง 80 ซิมมูต่อชั่วโมงนะครับ ทำงานเวลา 3 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ รอประสิทธิภาพนะครับ เริ่มต้นใหม่ที่ปานกลางนะ เอาละครับ ทักษะที่ต้องการในตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือทักษะการเขียนโปรแกรมนะครับ ระดับที่ 5 นะ ก็วิธี ฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมก็ไปที่คอมพิวเตอร์ได้เลยครับ แล้วก็ไปเลือกที่โหมดการเขียนโปรแกรมนะ แล้วก็นี่ครับ เลือกการฝึกได้เลย หรือว่าจะสร้างโปรแกรมหรือทำ ตามฟังก์ชันที่มีได้เลยนะครับ ส่วนทักษะที่2นะครับ ก็คือทักษะการเล่นวิดีโอเกมนะ ก็ไปที่คอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ ก็ไปที่โหมดการเล่นเกมนะครับ แล้วก็เล่นเกมใดเกมหนึ่งสักเกมหนึ่งนะครับ เอาละ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็งานประจำวันนะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมนะ โอเคอ่ะ ไปเริ่มกันเลย มาดูว่าต้องใช้กี่วันในการ เลื่อนขั้นนะครับ ก่อนอื่นกลับมาจากงานเราก็ต้อง reload กันก่อนนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะให้ซิม reload ให้เรียบร้อยนะครับ เอาละ ทานอาหารให้เรียบร้อย เข้าห้องน้ำซะ ส่วนงานประจำวันไปที่การฝึกโปรแกรมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ซิมฝึกโปรแกรมนะ นี่ก็เก็บกวาดซะ แล้วก็มาฝึก เขียนโปรแกรมได้เลย ระหว่างนั้นก็คุยไปด้วยเลยนะครับ จะได้เพิ่มหลอดสังคมไปในตัวนะ ซิมทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ เอาละ เดี๋ยววันนี้เป็นวันเสาร์นะ ต้อง
Sanjala
พรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดนะครับ อาจจะต้อง พักผ่อนวันหนึ่งนะ
Sarefi
ไม่เป็นไร เดี๋ยวยาวไปฮะ
Quafika Bean Bumkaro
แต่ถ้าเกิดใครเริ่มเล่นที่
Seneca Canopy
อาชีพนี้ก็แนะนำให้ฝึกทักษะ
Andoli
นี่นะครับ การเขียนโปรแกรมไว้เลยเนาะ แต่ของผมฝึกไว้เรียบร้อยพอดีมีเวลาเหลือเยอะจากอาชีพก่อนๆนะก็เลย
And
ตอนนี้ทักษะการเขียนโปรแกรมก็เลยเต็มนะครับ <laughs> เอาละอ่ะเดี๋ยวเรา
Jessene Lenada.
ให้ซิมเล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับทำงาน ให้ครบนะ
Gonna she Reby
อ่ะคุยไปยาวๆนะฮะ
Misa Nubara.
เดี๋ยวผมใช้ซิมพักตอนจนกว่าจะง่วงแล้วกันนะ เป็นหลอดแดงเลยแล้วกัน
Seneca. Tribal.
อ่ะตอนนี้ซิลเวอร์เสร็จสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยเอาคอมพังด้วย อ่ะซ่อมซะเลย
Kiarba. Oh.
โอเคอ่ะ เล่นต่อเล่นต่อฝึกต่อเลยนะครับ
Camus Band Trip.
โอเค
Ketchkane Merkel. <laughs> Sensidi Nubara.
อ่ะแมรี่ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะ โอเคฮะ
Foss Seneca. Uchima.
เดี๋ยวเราให้ซิมเล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะง่วงนะเป็นหลอดแดงเลยนะ
Blushy
จะได้ไม่เปลี่ยน เวลาการนอนนะ บางทีถ้านอนเร็วไปนะซิมเราก็จะไปตื่นอีกเวลาหนึ่งนะครับ
Sareki. Brisha Nubara. Camus.
อ่ะพรุ่งนี้ก็น่าจะเล่นคอมอีกทั้งวัน
Wabarani Zin. Sensidi.
อ่ะเล่นไปเรื่อยครับ
Gana Wankaro.
โอเค ง่วงเต็มที่แล้ว ประมาณ ตีหนึ่งพอดีนะ อ่ะพักผ่อนพักผ่อน พักผ่อนได้ ไป เอาละฮะ สู่วันหยุด ที่สดใสพักผ่อนได้ <laughs> วันอาทิตย์นะครับ ก่อนจะเริ่มงานนะมาดูกันว่าผมคิดว่าน่าจะใช้ประมาณ3 วันนะโอเค อ่ะใครทำก่อนดีอ่ะ ซื้อไปกินอาหารแล้วกันแมรี่อาบน้ำก่อนแล้วกันนะ ตื่นพร้อมกันเลย ไป โอเคซิลเวอร์ซ่อมเมื่อกี้ได้เท่าไหร่เนี่ย 53% เลย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะอาบน้ำได้ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมใช้ ซิมเล่นคอมต่อเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวนะเก็บกวาดซะ พังไหมโอเคไม่พัง อ่ะเขียนโปรแกรมซะ เราอยู่ในโหมด ด้านเทคโนโลยีเราต้องทำคอมให้ชำนาญนะครับ
Flish.
โอเค คุยกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะหิวนะ
And Nebo.
เอาละ 24 ชั่วโมงกับการทำงานนะครับ 1 วันเต็มๆ
Bob Kiarba. Shell.
ยังมีเพื่อนเล่นคอมด้วยอยู่ข้างๆไม่เหงานะครับ
Wixana. Shima. And Wabaran. Esenoi. Esenoi.
ก็เป็นอาชีพที่ ไม่ต้องทำอะไรมากดีนะ อยู่แต่หน้าคอมเลยนะ
Canop.
ก็มีโต๊ะคอม2ตัวนะครับ ชุดคอมพิวเตอร์นะ แค่นั้นเอง แต่ฟังก์ชันอื่นยังไม่ได้มีเลยนะ หมายถึงพวก ของที่สนทนาเกี่ยวกับคนคนอื่นนะ เหมือนอาชีพอะไรนะ
Uchino.
อาชีพนักธุรกิจใช่ไหม มันก็จะมีแบบ หัวข้อล้อเลียน เจ้านายล้อเลียนลูกน้องมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบปฏิสัมพันธ์นะครับ
Pandoli, Nurchel,
อาชีพนี้ไม่ค่อยเห็นนะ ยังไม่มีคำสั่งเลยนะ
Merkel, Nubara,
อ่ะ
Baribi, Wabu,
โอเค ไปเรื่อยๆครับ
Essenoi,
เดี๋ยวซิมของเราก็น่าจะหิวประมาณ ชั่วโมงที่ 16-17 นี่แหละครับ เอาละ
Wabarani Zin, Bonkaros, Nurchel,
ยาวๆไป นั่งคุยกันทั้งวัน
Can of Kiarbo,
ให้เต็มอิ่มไปเลยนะ
Yip, Fabane, Merkel, Lerna, Seneca, Kiarbo, Pandoli, Tribal, Binus,
ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนมันสร้างสมาธิน่าจะเป็นเครื่องตกของตกแต่งนะครับ พอมานั่งแล้ว เพิ่มอาการแบบว่าสมาธิสุดๆเลย โอเค ชั่วโมงที่17แล้วฮะ
Wago, Misa,
ทำอาหารเลยดีไหม
Tribal, Seneca,
มันจะยังไม่ค่อยหิวกันนะครับ
Buma, Merkel,
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
Kiarbo,
โอเค อารมณ์ก็เปลี่ยนพร้อมกันเลยนะ
Washo, Uchino,
พออยู่กับเพื่อน โอเค เดี๋ยวให้ซิลเวอร์ไป อาหารนี่มีไหม ทำอาหารเลยแล้วกัน ทำอาหารซะ ไป เดี๋ยวผมจะให้แมรี่เข้าห้องน้ำนะครับ อ้าวไม่ไปนั่งกิน โอเคอ่ะ ชอบกินก็ชิลดีเหมือนกัน เก็บเข้าที่ซะ แล้วก็หยิบมากินจานนึง ส่วนซิลเวอร์เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยครับ รีโหลดเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็มา ฝึกคอมต่อนะ จริงๆเราก็เต็มอยู่แล้วแหละ แค่หาอะไรทำนะครับ โอ้ เงินประจำสัปดาห์ของซิลเวอร์นะ 260,000 อ่ะ ของแมรี่ก็ ล้างจานซะ โอเค ทุกอย่างราบรื่น ไม่มีอะไรติดขัด ฝึกคอมต่อนะครับ แล้วก็มา หาเรื่องคุยนะ
Grinoy,
เดี๋ยวจะนอนชั่วโมงที่ 9 เหมือนเดิมนะครับ 9 ชั่วโมงก่อนการทำงานนะ
Nurchel,
โอเค กำลังดี
Sensidi, Dal, Shamagra,
ลงตัวนะครับ น่าจะพักผ่อนพอดีนะครับ
Misa, Bobs,
ตื่นเต้นจังเลย เราจะได้ไปทำงานแล้ว เธอว่าจะใช้กี่วันเหรอ
Wabarani Zin,
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ คงไม่เกิน 3 วันครับ แน่นอน โอเค
Trangela, Merkel,
11 ชั่วโมงกับการทำงาน
Flushi Fwasa, Shamagra, Serefi, Seneca, Lerna, Baribi, Trenjala and Jessene.
เขาหาเรื่องมาคุยกันได้ไม่เบื่อจริงนะ <laughs> อ่ะมีสมาธิอีกแล้ว
Wabaran Seneca Wabaran.
สมาธิสร้างได้สุดยอดจริง
Canada Blurna and Snibara.
เอาละ ไป พักผ่อนได้ แมรี่ด้วยนะฮะ พักผ่อนพรุ่งนี้ทำงานวันแรก นอน งานประจำวันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ทักษะของเราก็เรียบร้อยนะ ทั้งวิดีโอเกมทั้งโปรแกรมนะ โอเค อ่ะตื่นพร้อมกันเลย ไปแมรี่อาบน้ำซะ หยิบอาหารมาทาน ซิเวอร์ก็ทานอาหารก่อนเลยนะครับ เอาละ ไป โอ้ของพัง อ่ะซิเวอร์มาเล่นคอมรอแล้วกัน แมรี่เก็บกวาดแล้วก็ซ่อมแซมซะ อ่ะมีเวลาเล่นคอมเล่นดีกว่า ไป อ่ะพูดคุยด้วย
What?
วันนี้ทำงานวันแรกเราต้องไปได้สวยแน่นอนเลย
Wabu.
โอเคหยุดเล่นคอมได้ฮะไปทำงานได้ ไป มาดูหลอดประสิทธิภาพการทำงานนะครับ ว่าจะขึ้นมาขนาดไหนนะ ถ้าไปถึงครึ่งกลางหลอดสีเขียว ระดับดีก็น่าใช้แค่2วันนะแต่ผมว่าไม่น่าจะถึง อาจจะอ้อจดหมาย ค่าไฟเท่าไหร่นะ 4,602 โอเคกำลังดีไม่มากไม่น้อย เอาละมาเร่งเวลาต่อครับ ไป เดี๋ยวผมจะให้ตั้งให้แมรี่กลับมา เข้าห้องน้ำเลยนะแล้วก็หยิบของกินซะ ส่วนซิเวอร์ก็หยิบของกินซะ โอเคครับถึงคำว่าดีเฉยๆนะครับ น่าจะไม่มี น่าจะใช้เวลา3วัน โอเค เป็นไปตามคาดนะครับก็ไม่เร็วไป เก็บกวาดได้ ขัดซะหน่อยที่เห็นแล้วมัน ขัดตาจังเลย ให้แมรี่ เดี๋ยวนะ ล้างซิงนานนานเหลือเกินเอาเข้าน้ำซะ แมรี่ก็เก็บกวาดซะ แล้วก็ไป ฝึกโปรแกรมได้ โอเคซิเวอร์ก็ไปฝึกด้วยนะครับ เป็นการทำงานประจำวันนะให้เสร็จนะ แล้วก็หาเรื่องคุยซะ จะได้เพิ่มหลอดสังคมไปในตัวเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ความสนุกเราลดลงเยอะเลยนะ
Maypick Yimbara.
โอเค
Befallen Shamagra.
เป็นไงบ้างทำงานวันแรก ใช่ ฉันว่ามันเยี่ยมมากเลย พรุ่งนี้จะต้องดีกว่าเมื่อวานแน่นอน
Gana. Canna. Saref.
ไม่ใช่สิ ดีกว่าวันนี้สิ
B.
จะดีกว่าเมื่อวานได้ยังไง
Boomer.
<laughs> เหมือนเพิ่งไปทำงานวันนี้เอง เอาละ เรารีหลอดอาหารอะไรเรียบร้อยนะครับ
Nurture. Felina's.
ที่เหลือก็ทำงานประจำวันให้เสร็จนะครับ
Noi. Kiarba. Uchima.
ก่อนไปทำงานอีกวันต่อไปนะ
Sabe. Boomer. Befallen Merkel. Bob.
โอเค ตัง
Oh.
ของซิลเวอร์ก็ 50% นะ แมรี่นำไปก่อนนะ
Seneca.
75% แล้วนะครับ แมรี่ได้เสร็จก่อนนะ งานประจำวัน
Trangela. Pardus. Get. Lerna.
โอเค
Nurture. Boss.
ไป 10 ชั่วโมงก่อนการทำงานนะครับ
Gana.
เดี๋ยวเราจะนอนชั่วโมงที่ 9 เหมือนเดิมนะ เกมแมรี่เสร็จเรียบร้อย
Uh-huh.
ก็ไปซิลเวอร์นะครับ
Jessene. Pissinoy. Serefi. Wixana. Yip. Trish. Lushi. Felina's.
ว่ายังไง
Seneca. Chinosa.
เสร็จไหมโอเค เสร็จเรียบร้อยครับ
Yeah.
ที่เหลือก็รอเวลาพักผ่อนครับ โอเค พักผ่อนได้ 9 ชั่วโมง ทำเป็นกิจวัตรเลยนะ ไป ไปเริ่มงานวันที่2กันนะครับ โอ้ ลืมจ่ายบิน เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ตื่นเช้ามาค่อยจ่ายก็ได้นะ <laughs> นอนหลับให้พักผ่อนเต็มที่ ซิลเวอร์มาจ่ายบิลซะ แมรี่ก็ไปอาบน้ำ ทานอาหาร ซิลเวอร์จ่ายบิลเสร็จก็ไปหยิบอะไรมากินซะ โอเค เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวโดนตัดน้ำตัดไฟนี่แย่เลย ใช้คอมไม่ได้นะ เก็บกวาดแล้วไปอาบน้ำซะ
Oh. Palingo.
13% เท่ากันเลยฮะ โอเคครับ 1 ชั่วโมงก่อนการทำงานนะ ไปเล่นคอมรออีก ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็ต้อง เล่นคอม ไปเรื่อยๆอีกนะ <laughs> คุยเรื่องอะไรดี ไปเลยเลยไม่ต้องคุยหรอก ใช้สมาธิให้สุดๆไปเลย 10 นาทีก่อนการทำงานครับ เอาละไปทำงานได้หยุดเล่น ลุยทุกคน อ่ะมาดูครับวันนี้มีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า มีนะครับภายใต้แรงกดดันนะครับ โครงการใหม่ของแมรี่เข้มงวดมากขึ้นดูซิจะเพิ่มระดับประสิทธิภาพไหมครับ เพิ่มระดับประสิทธิภาพเล็กน้อยนะโอเค เพิ่มในด้านที่ดีนะอย่างน้อยก็ดีแหละ <laughs> อ้าวแต่ทำไมแมรี่เศร้านะครับ เหล่าพนักงานโกรธเกรี้ยวนะครับ โอเค อ่ะ วันที่2ของการทำงานครับ เข้าน้ำซะ เอาอาหารหมดซิเวอร์ทำงานนะทำอาหารซะ มีกระเทียมของโปรดไป เดี๋ยวรอทานอาหารก่อนครับ โอเค เก็บเข้าที่ แล้วก็หยิบมากินชิ้นหนึ่ง เก็บกวาดแล้วเข้าน้ำนะครับ โอเคแมรี่ด้วยนะ งั้น มาใช้โปรแกรมก่อน นี่เก็บกวาดซะ โอเคใช้โปรแกรม หาเรื่องคุยไปด้วยนะครับ ไป
Doba Harp. San.
พรุ่งนี้เลื่อนขั้นแน่นอน
Misa Unkaros.
ถึงคำว่าดีเยี่ยมเลยนะถึงแค่หลอดตรงกลางของเราสุดท้ายก็ ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วนะครับโอเคมาทำงานประจำวันให้เสร็จนะ
Gana Befallenar Uchima.
โอเคราบรื่นดีนะครับ
Kiarba Hannah Waga Baribi Snubara Yabasa.
เอาละซิลเวอร์ไป 50% แล้วแมรี่ก็ด้วยนะแมรี่นำอยู่นิดนึงนิดหน่อยนะครับ <laughs> พอมีเหตุการณ์เพิ่มให้ก็เพิ่มนิดเดียวจริงนะ
Brisha. Yip.
<laughs> โอเคอ่ะไปลุยกัน
Uh-huh. Flushy Kwasa. Sabane. Tribal.
โอเค 75%
Ah. Bri. Oh. Snubara. Pardus get Befallenar.
อ่ะเสร็จไหม อันนี้มัวแต่คุยกันอยู่นะไม่โอเคแมรี่เสร็จเรียบร้อยนะซิลเวอร์ก็เสร็จเรียบร้อยโอเค ครับที่เหลือก็รอเวลา1 ชั่วโมง
Sensibi Pardus get Wabaran. Bushi.
ก่อนจะพักผ่อนนะ
Flushy Kwasa. Wabarani Zim. Seneca Quafika Beam. Waga.
เอาละ
Canna.
อ่ะพักผ่อนได้ ไปนอนนอน ไปพักผ่อน เลื่อนขั้นกันวันพรุ่งนี้วันสุดท้าย ใช้เวลา3วันนะครับจันทร์อังคารพุธนะในการทำงานแล้วก็เลื่อนขั้นนะครับของขั้น ที่5นี้นะครับ โอเค หวังว่าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะเหตุการณ์ ไม่คาดฝัน ลดประสิทธิภาพการทำงานนี่ก็ น่าจะแย่นะครับ <laughs> อ่ะแมรี่ตื่นละ หยิบอาหารมากินได้ อาบน้ำอาบน้ำ คุยกันหน่อยแล้วกัน ใช่เราต้องไปได้สวยแน่เลยวันนี้นั่นน่ะสิ
Wabu.
จะได้ของอะไรมาตกแต่งใหม่นะ
Exmanoid.
เดาไม่ถูกเลย
Nissa.
พาไปทำงานกัน โอเคครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับวันที่3แมรี่ติ๊กเครื่องหมายถูกเรียบร้อยนะครับเรื่องขั้นแน่นอนนะซิลเวอร์ก็ด้วยนะครับ มาดูกันนะว่าจะได้อะไรนะ แล้วก็เลือกตำแหน่งเป็นอะไรนะครับ เอาละ <laughs> โอเคมาแล้วครับ เอาเครียดทั้งสองคนเลยอยากพัดร้อนนะ โอเคครับมาดูหน้าต่างการเลื่อนขั้นนะ อันนี้ทั้งสองคนได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าทีมพัฒนานะครับ ได้ค่าแรงเพิ่มอีก50โมเป็น85ซิมโมโอ้โหเพิ่มน้อยจัง <laughs> โอเคได้โบนัสต่อไปนี้นะครับได้โบนัส874ซิมโมนะครับแล้วก็ได้เนี่ยอะไรเนี่ย Innovator อะไรเนี่ย Award for of อะไร Excel Excellent in อะไร อะไรมันอ่านว่าอะไร ผมอ่านคำนี้ไม่ออกแฮะ <laughs> Screen เหรอเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันคืออะไรกันนะ โอเคครับดูหน้าต่างการทำงานนะครับหัวหน้านักพัฒนาหัวหน้าทีมนักพัฒนานะ85ซิมโมต่อชั่วโมงว่าทำงานยังเวลาเดิมนะครับ9โมงถึง5โมงเย็นนะ3โมงเช้านะครับ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับหยุดเสาร์อาทิตย์นะ ประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นในปานกลางทักษะก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพิ่มขึ้นอีกอย่างละขั้นนะเป็น โปรแกรมขั้นที่6วิดีโอเกมขั้นที่5นะ งานประจำวันยังเหมือนเดิมนะครับการเขียนโปรแกรมเหมือนเดิมนะโอเคไปดู ของหน่อยสิ อ๋อเป็นถ้วยรางวัลนะครับ อ๋อ award นะเป็นถ้วยรางวัลโอเคเดี๋ยวเราจะไว้คู่กับ ถ้วยรางวัลถ้วยอื่นๆที่เราได้นะ อ่ะถ้วยนี้เลย มีอะไร ให้ดูไหมมันเป็นเหมือนอะไรเขาเรียก รางวัลเหมือนรางวัลวิทยาศาสตร์เลย <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ มันบอกว่าตกแต่งสร้างสมาธิ4นะ โอเค เป็นสีน้ำตาลนะเปลี่ยนสีได้ไหม เอาเปลี่ยนสีได้ครับ เป็นสีเงินเอาสีทองเป็นสีทองแล้วกันรางวัลต้อง ไม่ใช่เป็นสีน้ำตาลก็ดูเข้มข้นดีนะสีน้ำตาล โอเคอาจจะเอาสีทองด้วยนะจะได้เข้ากับรางวัลอื่นนะรางวัลอื่นแล้วก็เป็นโทนสีทองนะ โอเคเดี๋ยวผมจะขายอันนึงนะครับเก็บไว้อันนึงเหมือนเดิมนะ นี่ถ้วยรางวัลก็จะอยู่ตรงนี้เลย4รางวัลละ เดี๋ยวจะหาโต๊ะเรียงสวยๆนะตอนนี้มันยังไม่ยังมีผมไม่รู้ว่าเอาโต๊ะอะไรมานะก็เลย แต่คิดว่าอาจจะมีตู้โชว์สักตู้แหละ เก็บรางวัลโอเคตอนนี้มี4รางวัลแล้วนะ ตอนนี้ได้เพิ่มอีกรางวัลหนึ่งละ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับของผู้รอบรู้เทคโนโลยีขั้นที่5นะ เอาละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Hey, <laughs> Bruce.